สวัสดีค่ะ มาอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเนจะพามาชมเป็น Next Gen Ranger ค่ะ คันนี้เป็น Ranger Wildtrak ค่ะ คันนี้ Wildtrak แต่งสไตล์ Raptor ค่ะ พร้อมชุดแต่ง Raptor จัดเต็มมากับล้อ Raptor ด้วยนะ มาดูรายละเอียดกันค่ะ คันนี้ราคาจำหน่ายอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรนะคะ ให้กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า มาพร้อมเกียร์ออโต้แบบ หก สปีดค่ะ เป็นรถกระบะที่จัดว่าคุ้มสุดๆเลยนะคะ ตอนนี้ในราคานี้พร้อมกับชุดแต่งแบบนี้ภายในห้องโดยสารหรูหรามากนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เริ่มจากด้านหน้าค่ะ วันนี้นะคะ คันนี้เนสใส่กับอ่าเนสใส่เป็นครอบไฟหน้าค่ะ ครอบไฟหน้าของ Ranger มีคำว่า Ranger สีแดงแบบนี้ด้วยนะ คันนี้ไฟหน้าเปิดปิดให้อัตโนมัตินะคะ มาพร้อมไฟ Daytime Running Light นะ นี่เลยค่ะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับไฟตัดหมอกด้านหน้าด้วยค่ะ คันนี้เป็นไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะสำหรับคันนี้นะคะ ด้านล่างนี้นะคะ เป็นงานชิ้นงานของตัว Raptor เป็นชุดแต่ง Raptor ยกชิ้นแบบนี้นะคะ ยกของเดิมออกนะคะ แล้วก็ใส่งานตัวใหม่นี้ไปเนาะ มาพร้อมกับกระจังหน้าค่ะสำหรับกระจังหน้าของเขานะคะ วันนี้เนสใส่เป็นกระจังหน้า Raptor สีดำด้านแบบนี้เลย พร้อมกับ Ford F O R D แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ มาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี สาม ดวงด้านบนนะคะ เป็นสีเหลืองด้วยนั่นเองค่ะ อะคริลิกด้านบนฝากระโปรงเป็นคำว่า Ranger สีดำนั่นเองค่ะ นี่ สวยงามมากๆเลยนะคะ ดีไซน์ของเขานะคะสำหรับคันนี้ในรุ่นของรถกระบะ Wildtrak ของเรานั่นเองค่ะ คิ้วล้อเป็นงาน Raptor ค่ะ เป็นทรง Raptor แบบนี้นะคะ เขาจะมีสีดำด้านค่ะ เป็นชิ้นงานที่ติดเป็นกาว สาม เอ็ม นะคะ ไม่ได้เจาะตัวรถนะ มาดูไฮไลท์ของเขานะคะ วันนี้นะคะ ลูกค้า request นะคะ อยากได้เป็นล้อ Raptor ค่ะ วันนี้นะคะ เราใส่เป็นล้อ Raptor นะคะ เป็นยาง บี เอฟ Goodrich นะคะ เป็นยาง all terrain นะคะ สามารถลุยได้ทุกสภาพถนนนะคะ ยางนี้นะคะใช้งานได้ค่อนข้างนานคงทนเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็ผ้าใบของเขานะคะ หนา สิบ นิ้วเลยเนาะตรงนี้นะคะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับการใช้งานที่คงทนนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าล้อแม็ก ล้อแม็ก อันนี้จะเป็นแม็กของตัวที่เป็น อ่า Raptor นะคะ เป็นแม็ก Raptor ขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะคะ คันนี้นะคะเราสามารถใช้ความเร็วได้สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ เลย ปกติ อ่า ปกติ บี เอฟ ทั่วไปนะคะ ที่เขาออกแบบมานะคะ จะสามารถวิ่งได้แค่ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะ อันนี้วิ่งนุ่มเงียบสบายมากนะคะสำหรับยางตัวนี้เนาะ เป็นยาง all terrain นะคะ สามารถลุยได้ทุกสภาพถนน ซีรีส์ สองแปดห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบเจ็ด ค่ะ ขับดีมากนะคะ จัดเซตกับตัว กระบะคันนี้ลงตัวมากๆเลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะ Wildtrak มีกระจกมองข้างเป็นสีกาไฟนะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างด้วยนะนี่ค่ะ สำหรับชุดด้านบนค่ะ ด้านบนนะคะ ก็ติดเป็น กันสาดให้ค่ะ กันสาดแล้วก็มีตัวที่เป็นราวหลังคาให้ด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นราวหลังคาราวหลังคาจะเป็นสีเงินค่ะนี่ค่ะ เป็นราวหลังคาที่ติดตั้งจากโรงงานนะคะ สามารถใช้งานได้จริงแข็งแรงทนทานมากๆเลยค่ะ มาพร้อมกับเนติดเป็นตัวเบ้ากันรอยให้นะคะ เป็นสีดำนะคะ พร้อมกับโลโก้ Ranger สีแดงแบบนี้นะคะ สวยงามดีไซน์กิ๊บเก๋เลยค่ะ สีดำคันนี้เป็นดำเงานะคะ มาพร้อมกับชุด ติดตั้งครอบ ครอบฝาถังน้ำมันนะคะ เป็นชิ้นงานที่ติดไปเป็นงานกาวนะคะ ติดไปกับตัวรถแบบนี้นะคะ คันนี้นะคะ เติมน้ำมันเชื้อเพลิงดีเซลนะคะ แล้วก็ยังสามารถรองรับน้ำมันเชื้อเพลิงสูงสุดถึง บี ยี่สิบ ด้วยนั่นเองค่ะ ถังน้ำมันเขาก็บรรจุได้ถึง แปดสิบ ลิตรเลยนะคะ คันนี้เนาะ สำหรับ roll bar อ่า sport bar ด้านบนนะคะ จะเป็น sport bar ของ ตัว Wildtrak นะคะ นี่ค่ะ เป็นตัว Wildtrak นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวใหม่นะคะ เป็นชิ้นงานยกแบบนี้เนาะ สามารถใช้ รัดสิ่งของได้นะคะ แล้วก็ด้านท้ายนะคะ กระบะท้ายนะคะ เป็นเป็นฝาท้ายเปิดแบบ Easy Lift นะคะ แบบนี้นะคะ เขาจะมีตัวช่วยผ่อนแรงนะคะ ก็คือให้น้ำหนักเบานะคะ ใช้งานได้ดีนะคะ แล้วก็แข็งแรงทนทานด้วยนะคะสำหรับคุณผู้หญิงที่ดูรถกระบะอยู่นะคะ ไม่ต้องกังวลนะคะ คันนี้นะคะสามารถใช้ได้นะคะ ถ้าพี่ผู้ชายอยากได้นะคะ พี่ผู้หญิงก็โอเคนะคะ เพราะว่าการขับขี่ค่อนข้างโอเคเลยนะคะสำหรับคันนี้แต่งเพิ่มเติมนะคะ ติดตั้งนะคะ เป็นกระบะ ครอบกระบะค่ะคำว่าครอบกระบะ Ford F O R D สีดำด้านนะคะ พร้อมกับโลโก้ Ford สีขาวตัดกับสีดำนะคะ ในส่วนของชิ้นงานอะคริลิกค่ะอะคริลิก Ranger แบบนี้นะคะ เป็นสีขาวนะคะ ลูกค้าเลือกสีได้นะคะ มีหลายสีให้เลือกเลยนะคะ มีสองมีไฟสองป้ายทะเบียนด้วยคันนี้เป็น กันชนท้ายนะคะ เป็นกันชนท้ายของตัวชิ้นงานโรงงานนะคะ ซึ่งเขาจะมีสีดำตัดกับสีกาไฟแบบนี้นะคะ คันนี้มีเซ็นเซอร์ถอยหลังมาให้นะคะสี่จุดด้วยนะคะ นะคะ เร็วไปไหมคะ เดี๋ยวขอพักนิดนึงเนาะ แล้วก็ติด โลโก้ติด กล้องมองหลังฝังอยู่ในโลโก้ Ford แบบนี้ เพื่อให้รถดูดีไซน์สวยงามนะคะ ไม่ดูเกะกะจนเกินไปนะคะข้อ ข้อไฟท้ายก็เป็นสีดำพร้อมกับโลโก้ Ranger สีแดงด้วยนั่นเองค่ะ มาดูรอบๆคันกันค่ะ คันนี้นะคะบอกได้เลยว่านี่ค่ะ อันนี้เป็นจุดไฮไลท์จุดขายของเขาเลยนะสำหรับ บันไดข้างนะคะ ขึ้นด้านข้างแบบนี้นะคะ ไว้สำหรับหยิบสิ่งของด้านบนที่ใส่ไว้แบบนี้นะนี่ค่ะ ใช้งานได้ดีมีเจ้าเดียวนะคะ ตอนนี้มีมีที่เดียวเนาะเป็นของ Ranger เท่านั้นเลยนะคะ แล้วก็คิ้วล้อด้านข้างแบบนี้ นี่ค่ะ มาดูรอบๆคันขออนุญาตพาชมภายในนิดนึงค่ะ สำหรับด้านในตัวรถนะคะพวงมาลัยค่ะพวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัยแบบไฟฟ้านะคะ ให้การขับขี่แบบเบาสบายค่ะ มาพร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้านะคะพวงมาลัยเป็น multifunction นะคะ มี cruise control ล็อกความเร็วนะคะ พร้อมปุ่มปรับเครื่องเสียงบนพวงมาลัยด้วยเนาะ อันนี้นะคะ เวลาเราขับความเร็วต่ำเขาจะเบาให้นะคะ แล้วก็ความเร็วสูงเนี่ยเขาจะหน่วงพวงมาลัยให้อัตโนมัติด้วยนะ มาพร้อมกับ เบาะค่ะ เป็นเบาะ ปรับไฟฟ้านะคะ ปรับไฟฟ้าแบบนี้เลยแปดทิศทางนะคะ มีตัวดันหลังให้ด้วย แล้วก็ในส่วนของเบาะหนังค่ะ เบาะหนังเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ เดินด้ายสีส้มแบบนี้เลย จุดต่างๆของเขาก็จะเป็นงานสีส้มแบบนี้นะคะ มีช่องแอร์ที่กว้างนะคะ แล้วก็สามารถ ระบายระบายความร้อนได้เร็วด้วยนะคะ แล้วก็เย็นมากๆเลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะมาพร้อมกับ ที่วางแก้วน้ำนะคะ วางแก้วน้ำด้วยมีปุ่มสตาร์ทเป็น เอ่อเป็นงานเป็น push start มาให้ด้วยค่ะ ไฟหน้าเปิดปิดออโต้แล้วนะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับระบบที่ช่วย เปิดไฟ ปรับไฟต่ำให้ ในด้านในรถตรงนี้ด้วยนะคะ มาดูด้านในตัวรถกันค่ะ หน้าจอหน้าจอคันนี้นะคะ จะเป็นหน้าจอ touch screen ค่ะ Sync โฟร์ เอ ขนาด สิบสอง นิ้วค่ะ พร้อมกับเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ค่ะ แล้วก็ยังมีระบบช่วยโทรฉุกเฉินด้วยนั่นเองค่ะในรุ่นนี้นะ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้หก สปีดแบบนี้เลย มีปุ่มปรับบวกลบที่หัวเกียร์ด้วย มาพร้อมกับ Wireless Charger นะคะ มีที่ชาร์จแบตในรถด้วยค่ะ แล้วก็เบรกมือค่ะ เบรกมือของเขาจะเป็นเบรกมือไฟฟ้านะ แล้วก็ยังมีโหมดการขับขี่ทั้งหมด สี่ โหมดนะคะ เป็นโหมดปกติ โหมดลากพ่วง โหมดประหยัด แล้วก็โหมดถนนลื่น Slippery ด้วย สามารถเลือกใช้ได้นะคะ กุญแจเป็นกุญแจ เป็นกุญแจรีโมทนะคะ แบบนั้นเลยเนาะ แล้วก็ภายในรถนะคะ ก็ดีไซน์ออกมานะคะ เบาะหนังนะคะ สัญลักษณ์ของเขานะคะ มีการปักคำว่า Wildtrak อยู่ที่เบาะด้วยเนาะ ภายในก็จะเน้นเป็นสีดำนะคะ นี่เลย กระจกตัดแสงอัตโนมัตินะคะ ในรุ่นนี้มีมาให้ด้วย มีที่ใส่แว่นตามาให้ด้วยนะคะ สำหรับคันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ สองพัน นะ ราคาจำหน่ายของเขาก็จะอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดหมื่นเก้าพัน บาท เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรนะคะ มาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส นะคะ ระบบ อี บี ดี นะคะ ช่วยกระจายแรงเบรก แล้วก็ยังมาพร้อมกับระบบป้องกันรถพลิกคว่ำถุงลมนิรภัย เจ็ด จุดนะ แล้วก็ยังมีในส่วนของ Airbag เนาะ พูดไปแล้วนะคะ Airbag นะคะ สำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้า ถ้าลูกค้าลูกลูกค้าต้องการรถกระบะสไตล์รถเก๋งนะคะ ก็ยกให้เขานะคะ Ranger คันนี้เลยนะคะ แต่งเป็น Raptor แบบนี้ โชว์รูมนะอยู่ที่ Ford Auto Gallery สาขาปทุมธานี ลูกค้าสามารถ ทักเข้ามาได้นะคะ ทางช่องทางที่เนแนบไว้ให้ด้านล่างนะคะ มีบริการจัดส่งรถให้ มีบริมีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงที่ แล้วก็ยังมีบริการรับเทิร์นรถเก่าทุกยี่ห้อให้ราคาสูงด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ